ถ้าเป็นในระดับปวชเนาะน้องก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานก่อนนะคะที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์นะคะก็อาจจะเป็นในส่วนของการจัดการโลจิสติกส์ทั่วไปนะคะโลจิสติกส์เบื้องต้นนะคะ supply chain คืออะไรประมาณนี้เนาะจบไปทำงานอะไรบ้างนะคะก็อาจจะเกี่ยวข้องส่วนใหญ่แล้วนะคะในระดับปวชเนี่ยนะคะน้องก็จะเกี่ยวข้องกับ ค่ะสวัสดีค่ะครูแจ๋นะคะเป็นครูประจำสาขาโลจิสติกส์นะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะสองหลักสูตรนะคะให้น้องๆได้รู้จักกันนะคะก็คือหลักสูตรในระดับปวชแล้วก็ปวสนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรนะคะที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแหละว่าเนาะในระดับปวชน้องจะต้องจบอะไรมานะคะไม่ว่าจะเป็นมเอ่อจบมสามมาใช่ไหมหรือว่าเอ่อในส่วนของบางคนนะคะอาจจะแบบเพิ่งมาเรียนใช่ไหมคะก็คือต่อในในสายสามัญมาเลยเนาะหรือในหลักสูตรระดับปวสนะคะที่จะต้องจบมหกมาหรือจบปวชมานะคะทีนี้สองระดับนี้เนี่ยนะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการจัดการโลจิสติกส์ทั้งคู่เนาะแต่ว่าด้วยความ
Okay.
แตกต่างกันนะคะด้วยเรื่องของระดับนะคะอาจจะเป็นจบมสามมาจบปวชมาอะไรเงี้ยนะคะค่ะถ้าเป็นในระดับปวชเนาะน้องก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานก่อนนะคะที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์นะคะก็อาจจะเป็นในส่วนของการจัดการโลจิสติกส์ทั่วไปนะคะโลจิสติกส์เบื้องต้นนะคะ supply chain คืออะไรประมาณนี้เนาะจบไปทำงานอะไรบ้างนะคะก็อาจจะเกี่ยวข้องส่วนใหญ่แล้วนะคะในระดับปวชเนี่ยนะคะน้องก็จะเกี่ยวข้องกับงานในด้านเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อการคีย์ใบขนนะคะหรือว่าการจัดการเอกสารที่เกี่ยวข้องทั่วๆไปนะคะแล้วก็ในระดับปวสเนาะอันนี้ก็จะน้องก็จะคล้ายๆกับปวชนะคะแต่จะมีเลเวลที่สูงกว่านะคะจะต้องเรียนเกี่ยวกับ พื้นฐานของโลจิสติกส์เช่นเดียวกันนะคะแต่สิ่งที่จะ advance กว่าในระดับปวชก็คือกลยุทธ์นะคะที่เข้ามาช่วยในการจัดการโลจิสติกส์มันมีอะไรบ้างนะคะก็ที่ AMCOL นะคะก็จะสอนน้องนะคะในระดับคือแตกต่างความแตกต่างของแต่ละระดับเนี่ยนะคะมีอยู่แล้วแหละเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนะคะน้องๆทุกคนเนาะให้มาทำความรู้จักนะคะแล้วก็อยากเชิญชวนให้มาเรียนนะคะที่ AMCOL นะคะจะได้รู้ว่าโลจิสติกส์มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเนาะไม่ได้มีแค่ในส่วนของการตลาดหรือว่าในส่วนของการนำเข้าส่งออกอย่างเดียวนะคะมันมีในหลายๆส่วนนะคะซึ่งอยากให้น้องๆเนี่ยนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะเป็นครอบครัว AMCOL ค่ะขอบคุณค่ะ